สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เรามีหนังเด็ดมาสปอยให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสักนิดนะคะ The Invisible Man มนุษย์ล่องหน ที่สร้างความระทึกตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง หนังค่ะได้ถูกเล่าผ่านทางตัวนางเอกซิซิเลียแคสภรรยาของเอเดรียนกริฟฟิน นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังทางด้านการมองเห็น เริ่มเรื่องมาก็เป็นฉากที่ซิซิเลียกำลังหนีออกจากบ้านอันหรูหราที่ตั้งอยู่ริมหน้าผาค่ะ ซึ่งหนังเองไม่ได้ปูพื้นมาว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างไร แต่สื่อผ่านซิซิเลียที่หวาดกลัวสามีของเธออย่างสุดขีด จะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยค่ะ ฉากได้เริ่มต้นขึ้นที่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับควานหาอะไรสักอย่าง เธอวางยานอนหลับสามี ในตอนนี้ค่ะ เธอกำลังพยายามทำลายหลักฐาน และเก็บของใส่กระเป๋า เธอหันกล้องไปที่สามีที่กำลังนอนหลับอยู่เพื่อเช็คดูว่าเขาจะตื่นก่อนที่เธอจะหนีไปได้หรือไม่ เมื่อจัดแจงเสร็จค่ะ เธอก็ลงมาที่ห้องทำงานและพยายามปิดการทำงานของกล้องวงจรปิดและสัญญาณเตือนภัยทั้งหมดในบ้าน เธอเดินมาถึงห้องนั่งเล่นค่ะ แต่แล้วเธอก็ดันเตะชามข้าวหมาจนเกิดเสียงดัง แต่เธอโล่งอกค่ะ เพราะสามีของเธอนั้นไม่ได้ยิน เธอรีบแต่งตัวออกมา แต่แล้วน้องหมาสุดที่รักของเธอทำท่าเหมือนอยากจะไปด้วย เธอจึงปลดปลอกคอมันค่ะ แต่แล้วก้นของมันดันชนกับรถจนสัญญาณเตือนดังขึ้น ไม่ได้การค่ะ เธอจึงรีบปีนกำแพงหนีด้วยความกลัวสุดขีด เพื่อนัดเจอใครสักคนหนึ่ง เธอเรียกหาและเห็นว่ากำลังมีรถขับมาค่ะ เมื่อรถจอดค่ะ ซิซิเลียรีบขึ้นรถทันที จึงทำให้ยาขวดนั้นหล่นลงจากรถ แต่แล้วค่ะสามีของเธอก็ตามมาทัน เขาทุบกระจกรถจนแตกและพยายามจะลากเธอลงจากรถ น้องสาวของซิซิเลียค่ะ รีบออกรถและถามว่านี่มันเรื่องอะไรกัน สองอาทิตย์ต่อมาค่ะ ซิซิเลียก็ยังคงรู้สึกหวาดกลัวว่าสามีจะตามมาหาเธอ และแอบมองเธอในที่ต่างๆ ด้านน้องสาวมาหาเธอและบอกข่าวว่าสามีของเธอนั้นได้ตายจากไปแล้ว เธออึ้งเล็กน้อยว่าอย่างเขาเนี่ยนะจะฆ่าตัวตาย ด้านน้องสาวก็พยายามถามว่านี่เธอกำลังเจอกับอะไร แต่เธอก็ไม่ตอบ เธอบอกกับน้องสาวและเพื่อนสนิทของเธอว่าเอเดรียนเป็นคนที่ชอบควบคุมทุกอย่างที่เธอเป็น เธอรู้สึกทรมานที่เธอต้องเจอแบบนี้ และเธอเองกลัว และไม่อยากจะมีลูกกับเขา เพราะกลัวว่าเธอจะหนีจากเขาไปไม่ได้ เธอนั้นเล่า หลังจากที่ได้รู้ว่าสามีของเธอตายค่ะ เธอก็เริ่มออกจากบ้านได้ เธอเอาจดหมายมาให้เจมส์ค่ะ แต่แล้วก็มีจดหมายมาถึงเธอด้วย เธองงเอามากๆ เพราะเธอนั้นไม่เคยบอกที่อยู่ให้กับใคร และภาพก็ตัดมาที่เธอกับน้องสาวค่ะ ที่ได้มาพูดคุยกับทนายของเอเดรียน สามีของเธอ น้องสาวพยายามตัดบทค่ะ เพราะไม่อยากฟัง ด้านทนายจึงบอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดของเอเดรียน ถูกทำพินัยกรรมไว้กับซิซิเลียทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถทำให้เธอนั้นสุขสบายไปตลอดทั้งชาติ เมื่อกลับมาถึงบ้านค่ะ เธอเซอร์ไพรส์เจมส์และลูกสาว เพื่อเป็นการขอบคุณที่ดูแลเธอ พวกเขาดีใจมาก เพราะมันเป็นจำนวนเงินที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาได้เลยทีเดียว ซิซิเลียค่ะอยู่ในห้อง ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลัง แต่พอมองดูรอบๆแล้วก็ไม่พบอะไร เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะซิซิเลียกำลังทำอาหาร เธอเดินไปหาซิสนีย์ลูกสาวของเจมส์ จู่ๆค่ะไฟในเตาแก๊สก็แรงขึ้น แรงขึ้นจนกระทะมีไฟลุกโชน เธอรีบวิ่งมาด้วยความตกใจค่ะ และซิดนีย์ก็รีบดับไฟทันที ตกดึกค่ะซิซิเลียกำลังนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ จู่ๆค่ะ เธอก็รู้สึกว่ามีเสียงคนเดินอยู่ในบ้าน เธอจึงเรียกหาเจมส์ เธอออกมาดูในความมืดแต่ก็ไม่พบใคร ซิซิเลียค่ะเปิดไฟและมองดูรอบๆอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรเช่นเดิม เธอสังเกตเห็นว่าประตูนั้นเปิดอยู่ จนเธอนั้นรู้สึกกังวลใจเลยเดินออกมาข้างนอก แต่ก็ไม่มีอะไรเช่นเดิมค่ะ และในขณะที่เธอนั้นนอนหลับอยู่ค่ะ จู่ๆผ้าห่มของเธอนั้นก็ถูกดึงลงไป เธอนั้นตกใจตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าผ้ามันตกอยู่พื้นตรงปลายเตียง ซิซิเลียค่ะ เห็นเก้าอี้มีรอยบุ๋มเหมือนคนนั่ง เธอจึงลองเอาผ้าไปคลุมดูแต่ก็ปกติ เธอจึงลากผ้าห่มมาเพื่อจะกลับไปนอนแต่ก็พบว่าปลายผ้ามันมีอะไรติดอยู่สักอย่างค่ะ เธอจึงลองดึงดูปรากฏว่ามันมีบางอย่างกำลังเดินเหยียบผ้าห่มเพื่อเข้ามาหาเธอ ซิซิเลียนั้นตกใจเป็นอย่างมากและเรียกหาเจมส์ด้านซิดนีย์ที่นอนอยู่ก็ตกใจตื่นเช่นกันค่ะ ด้านเจมส์ค่ะ เมื่อเข้ามาถึงก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซิซิเลียบอกว่ามันมีรอยเท้าอยู่บนผ้าห่ม แต่เจมส์ก็บอกว่าเขาไม่พบอะไรและก็ปลอบใจเธอ รุ่งเช้าค่ะ ซิซิเลียไปสัมภาษณ์งาน เมื่อเธอเปิดดูกระเป๋าเพื่อโชว์ผลงานเธอก็ต้องตกใจค่ะ เพราะงานที่เธอนั้นเตรียมไว้ไม่ได้อยู่ในกระเป๋า จึงทำให้เธอนั้นเสียหน้า และคิดว่ามันเริ่มไม่ปกติ และเธอก็รู้สึกเวียนหัว จู่ๆเธอก็ล้มลงไปค่ะ ภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลค่ะ หมอแจ้งว่าช่วงนี้คุณไม่ควรขับรถนานและก็ต้องดูแลร่างกายดีๆ ผลตรวจจะออกในไม่ช้าค่ะ ทางโรงพยาบาลจะแจ้งไปและให้เธอนั้นกลับไปพักผ่อน ซิซิเลียค่ะ กลับมาถึงบ้านก็อาบน้ำจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาค่ะ เป็นสายที่มาจากโรงพยาบาลและแจ้งผลตรวจที่เธอนั้นวูบไปเป็นเพราะยากล่อมประสาท เธอเริ่มหวาดกลัวมากขึ้นค่ะ เพราะยาขวดนี้เป็นยาขวดเดียวกับที่เธอทำตกไว้ในวันที่เธอนั้นหนีออกจากบ้าน ทั้งรอยเลือดทั้งขวดยาเหมือนกันเด๊ะๆเลย ซิซิเลียค่ะ เดินทางไปหาทนายของเอเดรียน เพื่อฝากบอกให้เขาหยุด ด้านทนายก็บอกว่าไม่รู้ว่าเธอกำลังจะสื่อถึงอะไร ซิซิเลียจึงบอกว่าตลอดเวลาที่เธอนั้นอยู่กับเขา เอเดรียนจะไม่ยอมปล่อยเธอไปไหน เธอจึงหยิบขวดยาขวดนี้ขึ้นมาและบอกว่ายาขวดนี้มันกลับมาหาเธอได้ยังไงหากเอเดรียนยังไม่ตาย ซิซิเลียก็ยังบอกอีกว่าเอเดรียนเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่เชี่ยวชาญเรื่องทัศนศาสตร์ และในตอนนี้เขาอาจจะล่องหนอยู่ก็ได้ แต่ทนายความก็ไม่เชื่อค่ะ พร้อมบอกว่าเขาเห็นศพเอเดรียนกับตาของเขาเอง ซิซิเลียค่ะมาหาเอมิลี่ที่บ้านแต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังโมโห และบอกว่าเธอไม่เคยอยากได้เงินของซิซิเลียเลยสักนิดเดียว แต่ด้านซิซิเลียเองก็งงว่าเอมิลี่พูดเรื่องอะไร เอมิลี่จึงบอกว่าก็เพราะอีเมลที่เธอส่งมาเมื่อเช้ายังไงล่ะ และนั่นจึงทำให้ซิซิเลียยิ่งรู้ว่าเธอนั้นถูกรังควานอยู่ เธอตอบทั้งน้ำตา แม้กระทั่งเอมิลี่ก็ไม่เชื่อใจเธอ ซิซิเลียค่ะได้เปิดดูเมลที่ถูกส่งถึงเอมิลี่ ซึ่งแต่ละประโยคนั้นก็แรงจริงๆ ดังที่เอมิลี่ว่าซิซิเลียร้องไห้ ซิดนีย์มาเห็นจึงเข้ามาปลอบค่ะ แต่ทันใดนั้นเองซิดนีย์ก็กระเด็นจนเลือดกำเดาไหล และคิดว่าซิซิเลียทำร้ายเธอ เจมส์เข้ามาและพาลูกสาวของเขาออกไป พลางไล่ให้เธอนั้นไปอยู่กับน้องสาว เธอหัวเสียมากค่ะที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น และคิดว่าต้องเป็นฝีมือของเอเดรียนแน่ๆ เธอท้าให้เขาเข้ามาและโรยผงกาแฟลงบนพื้น เธอพูดคุยทั้งน้ำตาและบอกว่าเธอนั้นผิดอะไร พลางมองไปที่ประตูของห้องครัว จากนั้นค่ะเธอจึงหยิบโทรศัพท์และโทรเข้ามือถือของเอเดรียน แต่เธอได้ยินเสียงมือถือของเขามาจากฝ้าเพดาน เธอจึงขึ้นมาดูและก็โทรเข้าอีกครั้ง จึงพบว่ามันอยู่บนนี้จริงๆ แต่มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ ซิซิเลียค่ะเจอมือถือและมีกุญแจวางอยู่ข้างๆ เธอเห็นภาพในมือถือของเอเดรียน มันเป็นรูปเธอที่กำลังนอนอยู่ เป็นคืนนั้นนั่นเอง และมีดที่ห่อหุ้มด้วยพลาสติกอยู่ข้างๆ และเป็นแฟ้มงานของเธอที่หายไป จากนั้นค่ะก็มีข้อความส่งมาหาเธอว่าเซอร์ไพรส์เมื่อซิซิเลียค่ะ เธอมองลงไปข้างล่าง เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่าง จึงเอาสีราดลงไป และเธอก็เห็นรูปร่างบางอย่างค่ะ และมันก็หนีไป ซิซิเลียค่ะเดินลงไปพร้อมมีด เธอเดินตามสีที่หยดลงบนพื้น แต่แล้วสีพวกนั้นกลับหายไป ซิซิเลียค่ะได้ยินเสียงที่อ่างล้างจานนั้นมีน้ำเปิดอยู่ เธอเห็นคราบสีเต็มอ่าง ทันใดนั้นค่ะซิซิเลียก็ถูกมันบีบคอยกขึ้นและทำร้ายเธอ สร้างความทรมานให้เธอเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นมองไม่เห็นเขา แต่เธอเองก็พยายามปกป้องตัวเองและวิ่งหนีออกจากบ้านไป ซิซิเลียค่ะกดเรียกบริการรถรับส่ง และให้ไปที่บ้านของเอเดรียนทันที เมื่อเธอถึงที่บ้านค่ะ เธอบอกให้คนขับนั้นรอเธอด้วย เมื่อเธอเข้ามาในบ้านค่ะ ทุกอย่างนั้นเงียบสงัดและถูกคลุมด้วยพลาสติกน้องหมาวิ่งมาหาเธอด้วยความดีใจ ซิซิเลียค่ะลงไปยังห้องทำงานของเอเดรียน เธอกดรหัสที่ตู้ที่แขวนอะไรอยู่สักอย่าง เมื่อเธอเข้าไปได้ค่ะ เธอสังเกตและปลดล็อกจอ เธอรู้ในทันทีว่าสิ่งนี้คือชุดล่องหนที่เอเดรียนนั้นเป็นคนสร้างขึ้นมา เธอจึงเอามันออกทันที น้องหมากำลังเห่าอะไรบางอย่างค่ะ ซิซิเลียเข้าไปหลบในห้องแต่งตัวและซ่อนชุดนั้นไว้ เธอมองผ่านช่องเล็กๆ ทันใดนั้นค่ะ ประตูก็เลื่อนออก เธอมองเห็นรอยเท้าจึงรีบวิ่งหนีออกมา จากนั้นค่ะเธอจึงโทรหาเอมิลี่และนัดเธอออกมาเจอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซิซิเลียค่ะพยายามพูดคุยให้เอมิลี่นั้นเชื่อเธอเธอเล่าให้เอมิลี่ฟังว่าเธอนั้นไปที่บ้านและเจอชุดล่องหนแต่ทันใดนั้นค่ะก็มีมีดบินมาที่คอของเอมิลี่และอยู่ในมือของเธอทำให้เอมิลี่นั้นตายทันทีซิซิเลียร้องไห้เสียใจและถูกควบคุมไปยังที่โรงพยาบาลจิตเวชเธอตะโกนโวกเวกโวยวายเสียงดังและเจ้าหน้าที่ก็ฉีดยาให้เธอนั้นสงบลงค่ะซิซิเลียถูกสอบปากคำจากตำรวจค่ะเพราะหลักฐานทั้งหมดนั้นมันชี้มาที่เธอแต่เธอก็ยืนยันว่าเอเดรียนนั้นยังไม่ตายและเขาก็อยู่ในห้องนี้ด้วยด้านเจมส์ค่ะก็โทษตัวเองว่าเขาไม่น่าปล่อยให้เธอนั้นอยู่คนเดียวเลยเมื่อกลับเข้ามายังห้องค่ะซิซิเลียพูดคุยกับพยาบาลที่ดูแลเธอพยาบาลบอกว่าเธอนั้นกำลังตั้งครรภ์มันทำให้ซิซิเลียนั้นแทบช็อกซิซิเลียค่ะถูกพาตัวมาพบกับทอมพี่ชายของเอเดรียนเขาพูดถึงพินัยกรรมจะไม่ถูกจ่ายนะถ้าเธอนั้นสติไม่สมประกอบหรือทำผิดกฎหมายพลางบอกให้เธอนั้นเซ็นเอกสารยินยอมสละพินัยกรรมหรืออีกทางหนึ่งคือยอมกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับเอเดรียนและเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ซิซิเลียไม่ยอมเธอปัดเอกสารจนตกลงทอมลงไปเก็บจังหวะนั้นค่ะเธอก็ขโมยปากกาของเขามาพร้อมดึงกาวที่ติดอยู่มาด้วยในคืนนั้นที่ห้องพักค่ะซิซิเลียเอาปากกาลงมาเธอเปิดน้ำและบรรจงกรีดบนข้อมือพลางพูดว่าฉันจะไม่เลี้ยงลูกแกและจะไม่ยอมกลับไปอยู่กับแกหรอกทันใดนั้นค่ะมีสิ่งสิ่งหนึ่งคว้ามือของเธอไว้ซิซิเลียได้ทีจึงเอาปากกากระหน่ำแทงค่ะชุดของเขาจึงช็อตลงปรากฏเป็นรูปร่างขึ้นมาและเตะเธอกระเด็นตำรวจเดินเข้ามาเห็นค่ะและบอกให้เธอนั้นกลับขึ้นเตียงไปซะตำรวจที่ได้เห็นรูปร่างอันประหลาดนี้ทั้งคู่จึงต่อสู้กันค่ะแต่ตำรวจก็ดันพลาดท่าเธอวิ่งหนีออกมาแต่ก็ถูกจับตัวไว้ได้แต่แล้วค่ะเจ้ามนุษย์ล่องหนก็จัดการกับพวกตำรวจที่เข้ามาขวางทั้งหมดและหนีไปซิซิเลียได้โอกาสค่ะจึงหยิบปืนและรีบตามไปในทันทีจนมาถึงที่ลานจอดรถค่ะเธอนั้นเห็นมันลางๆเพราะตอนนี้มันทั้งมืดและมีฝนตกหนักด้านตำรวจเองค่ะก็ไล่ล่าเธออยู่มนุษย์ล่องหนค่ะตรงเข้ามาทำร้ายเธอพร้อมบอกว่าเขาจะทำร้ายคนที่เธอรักให้หมดมนุษย์ล่องหนค่ะขับรถหนีไปเธอเองก็ตามไปติดๆและโทรหาเจมส์บอกเขาว่าลูกสาวเขาอยู่ในอันตรายให้รีบกลับบ้านทันทีภาพก็ตัดมาที่บ้านของเจมส์ค่ะประตูบ้านถูกเปิดออกโดยมนุษย์ล่องหนที่ซิซิเลียบอกว่าเขาเนี่ยคือเอเดรียนเขาตรงดิ่งไปยังห้องที่ซิดนีย์นอนอยู่เธอตกใจตื่นและเอาสเปรย์ฉีดใส่หน้าเขาค่ะซิดนีย์รีบวิ่งหนีออกมาแต่ก็ถูกเขาทำร้ายเจมส์ก็มาถึงพอดีค่ะและเห็นว่าลูกของตนกำลังโดนทำร้ายเขาจึงวิ่งเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็สู้ไม่ได้เพราะเขานั้นมองไม่เห็นจึงถูกซัดจนสลบไปค่ะซิซิเลียมาถึงค่ะเธอฉีดสารในถังดับเพลิงใส่ตัวเขาและยิงจนพรุน เขาล้มลง ซิซิเลียจึงถอดหน้ากากออกจึงรู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่เอเดรียน แต่เป็นทอมกริฟฟิน พี่ชายของเขาต่างหาก พวกตำรวจค่ะเข้ามาค้นที่บ้านของเอเดรียน และพบว่าเอเดรียนนั้นถูกขังไว้ในห้องใต้ดิน เจมส์ค่ะพยายามบอกให้ซิซิเลียว่าโอกาสมาถึงแล้วที่เธอจะได้เป็นอิสระ แต่ซิซิเลียไม่เชื่อและบอกว่าเอเดรียนเป็นคนจัดฉากขึ้นมาและเรื่องนี้จะไม่จบเพราะเขานั้นจะตามเธอไปทุกที่ ซิซิเลียค่ะนอนไม่หลับ เธอจึงโทรหาเอเดรียนสามีของเธอ เธอกลับไปที่บ้านอีกครั้งและเจอกับเขา ทั้งคู่ค่ะนั่งคุยกันที่โต๊ะอาหาร เอเดรียนค่ะพลางขอโทษที่ไม่ดูแลเธอ และพร้อมพิสูจน์ว่าเขานั้นรักเธอจริงๆ ด้านซิซิเลียบอกว่าถ้าอยากให้เริ่มต้น คุณต้องพูดความจริงทั้งหมด เธอพยายามให้เอเดรียนพูด แต่เขากลับบอกว่าพี่ชายคอยบงการเขามาตลอดและไม่ได้โกหกนะ ซิซิเลียคาดคั้นให้เขาพูดความจริงค่ะ โดยมีเจมส์ที่ดักฟังอยู่ เธอร้องไห้ เอเดรียนจึงเข้ามาปลอบ เธอยิ้มและบอกว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อย ซิซิเลียค่ะเข้าไปตั้งสติและภาพก็ตัดไปที่เอเดรียน ที่นั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหาร จู่ๆค่ะเขาก็หยิบมีดขึ้นมาปาดคอตัวเองและล้มลง ในกล้องวงจรปิดมีแต่ภาพเขาเท่านั้น ซิซิเลียค่ะมาเห็นก็กรี๊ดและรีบแจ้งรถพยาบาลค่ะ และถอยออกมาจากระยะของกล้อง เธอนั่งมองดูเขาขาดใจตายต่อหน้าด้วยความเลือดเย็น เจมส์ค่ะรีบวิ่งมา ซิซิเลียบอกว่าเขาฆ่าตัวตาย แต่ในกระเป๋าของเธอนั้นมีชุดล่องหนอยู่ เธอก็ย้ำกับเจมส์เพื่อนรักของเธอว่าเขานั้นฆ่าตัวตาย ซิซิเลียเดินออกมาจากบ้าน และหนังก็จบลงค่ะ ลุ้นทุกฉากทุกตอนพลาดไม่ได้เลยเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O two Studio ด้วยนะคะ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ